สวัสดีจ้า สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนนะคะ ยายบลมื้อนี้สภาพ พี่น้องเอ้ย ไอเบิดคืน ไอเบิดคืนเบิดวัน ไอเบิดมื้อ มื้อวานนี่ยายบลก็เฮ็ดอันนั้นเนาะ เฮ็ดปลาร้าบองนะ มื้อวานนี่เป็น 20 กิโลเด้อพี่น้อง เฮ็ดปลาร้าบองเป็น 20 กิโลมื้อวาน มื้อก่อนนี่ก็เฮ็ด มื้อก่อนนั่นก่อนจะไปงานศพนั่นก็เฮ็ดน้ำพริก น้ำพริกปลาทู เฮ็ดออกก็เบิด เฮ็ดออกก็เบิด บัดนี้มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดอีก แล้วก็ออเดอร์ที่จะเอาไปส่งมื้อนี้ก็มีนะคะ มื้อนี้จะเอาไปส่งช่วงเช้าก็คือมันเป็นวันเสาร์ ที่ทำการไปรษณีย์เขาเฮ็ดครึ่งมื้อเนาะ บัดนี้ยายบลก็จะออกไปตลาดอีกอยู่พี่น้อง จะไปซื้อเครื่องมาเฮ็ดน้ำพริกปลาทู บัดนี้มื้ออื่นก็จะเป็นมื้อฌาปนกิจของพี่ดีเจเพิ่น ก็บ่รู้ว่ายายบลสิไปได้บ่ แต่ว่าสภาพตัวเองมื้อคืนนี่คือไม่ได้นอนเลย ไอแล้วก็อ้วกพี่น้อง หวัดลงคอ ไอแล้วก็อ้วก พ่อใหญ่ลาวก็ว่า ยูกินน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเนี่ย น้ำผึ้ง อันนี้น้ำผึ้งแท้ๆ ล้วนๆ เลยนี่พี่น้อง เอามาแต่พุ้นละ บ้านพี่ชายลาว ใส่น้ำผึ้ง ใส่นมผึ้งกับน้ำมะนาว แล้วยายบลก็จะกินกล้วยอบ นี่ กล้วยอบ แล้วก็จะมาจิ้มกับน้ำผึ้ง ก็จะกินกับน้ำมะนาวน้ำผึ้งนี่แหละพี่น้อง ยามมื้อเช้า ให้มันแบบ ให้มันอุ่นท้องจักหน่อย ณ ตอนนี้กำลังจะ 7 โมงเช้าพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวมาสองสามมื้อ อากาศเปลี่ยน ฮู้อยู่ ยายบลฮู้อยู่พี่น้อง ยามมื้อเว็นมันร้อน ยามมื้อเช้ามันหนาว ยามมื้อคืนดึกๆ นี่ยายบลต้องปิดพัดลม ปิดพัดลมนอน บัดนี้ ตอนหัวเว็นมันร้อน ยามเว็นมันร้อน แต่ยามมื้อเช้า ดึกๆ มายามมื้อเช้านี่อากาศมันเย็นพี่น้อง บัดนี้ร่างกายเฮาเนาะ ปรับสภาพบ่ทัน ร่างกายปรับสภาพบ่ทัน เฮ็ดให้เป็นไข้เป็นหนาว ซึ่งยายบลน่ะเป็นคนที่แพ้ง่าย แพ้อากาศ เห็นบ่ ยอดพญายบลก็เป็นประจำ เป็นนั่นเป็นนี่ บัดนี้มาบ้านเจ้าของ มันมีทั้งร้อนทั้งหนาว ดีแต่บ่ฝน แต่ปัจจุบันมาฝนยังมาตกจักเทื่อ มันเบิดฝนแล้วเนาะ สภาพพี่น้องนั่นแหละ ตั้งแต่มื้ออัน PDJ ลาวตายตี 2 นั่นแหละ ตั้งมื้อนั้นมายายบลพักผ่อนบ่เพียงพอ นอนตี 2 ปกติก็นอนเที่ยงคืนอยู่แล้ว นอนเที่ยงคืน นอน 2 ชั่วโมง หูเมียขึ้น หลานโทรมาบอกว่าตาเสียแล้วนะ ก็คุยกันกับผู้นั้นผู้นี้จนแจ้ง ก็จนแจ้ง ยามมื้อแลงก็พากันไปบัด ไปเนี่ย มื้อนั้นเนี่ย บุญก็ยังอาการบ่ดีอยู่ ก็เป็นไข้เป็นหยังอยู่นะ ไปมื้อนั้น <coughs> หลังจากไปมา <coughs> แล้วเป็นลักษณะนี้เนี่ย <coughs> ยายบุญต้องได้พ่นยา <coughs> เพราะว่ามันไอ <coughs> ไอแล้วตีขึ้นแล้วมันหอบ หายใจบ่อิ่ม <coughs> มันอ้วกพร้อมเด้พี่น้อง มันอ้วกพร้อม นี่ล่ะ เฒ่ามาแก่มากะ ร่างกายเฮาอ่อนแอ พักผ่อนบ่พอแน่หยังแน่เนาะ แต่ยายบุญก็บ่สังวรตัวเองพี่น้อง พอมีกำลังแน่เฮ็ด พอมีกำลังแน่เฮ็ด เป็นคนมักเฮ็ด เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ สวนต้นไม้น่ะยังบ่ทันได้จัดเข้าที่เข้าทางอยู่ ยังบ่ทันได้จัดหยังเลย สระเต็มอยู่นั่นพี่น้อง ลูกก็ไปรับตาจ้าง ลูกชายก็เฮ็ดหยังหนักบ่ได้ก็ให้มันซอยปอกหอมปอกกระเทียมกอกๆแกะๆ ตัวเองก็เป็นผู้ปรุงผู้แพ็ค ผู้ลูกสาวก็เป็นคนเอาไปส่งให้ ซอยกันทำมาหากินพี่น้อง ยายบุญเป็นคนอยู่ซื่อบ่เป็น บัดนี้ เนื่องด้วยร่างกายเฮาแม่นบ่ มาจากพุ้นก็เป็นไข้เป็นหนาวอยู่แล้ว ก็มีโรคอยู่แล้ว เที่ยวเข้าโรงพยาบาล กินยานั่นรักษาตัวนี้ ก็มีผลข้างเคียงกับตัวนั้น ไปรักษาไซนัสอักเสบ ดีขึ้นบ่ปวดหัว ปัดปวดท้อง ปวดท้องเป็นกรดไหลย้อน ดันขึ้น ดันขึ้น ฮากแตก ฮากแตน แล่นเข้าโรงพยาบาลอีก ก็ไปฉีดยาลดกรด ไปเอ็กซเรย์เบิ่งสาเหตุนู่นนี่นั่น พอดีขึ้นตรงนั้น พอกรดไหลย้อนดีขึ้น ก็มาเป็นไออีก มาเป็นไข้หวัดลงคออีก โอ้ย พี่น้อง เฮ้ย บุญ แต่เดี๋ยวก็เข้า เดี๋ยวก็ปรับสภาพได้ดอก พอเฮามาเฮาก็บ่ได้พักผ่อนแม่นบ่ แล้วฮอดก็ลุยงานเลย เดี๋ยวร่างกายเฮาก็ยังบ่ทันได้ดี เวลาเฮาไอจั่งซี้พี่น้อง จักน้ำมูก จักน้ำหูน้ำตามันแตกออกมา จักน้ำมูก น้ำหูน้ำตา พ่อใหญ่ว่าเธอน่ะเอาช้อนตักกินเลย ตักกินน้ำผึ้ง แล้วบนบอกบ่มักหวานบัดนี้ ใส่น้ำบักนาว มื้อวานก็กินปลาเผานั่นแหละกับหลานน่ะก็แล้วเลย ข้าวบ่กิน ตื่นขึ้นมาหน้าบ่ได้ล้าง ฟันยังบ่ได้แปรง นี่ออกไปตลาด กินข้าวกินยาแล้วก็สิออกไปตลาด จักสิไปได้บ่บัดนี้พี่น้อง มื้ออื่นฌาปนกิจ พี่เพิ่นก็จักสิไปนำหมู่ได้บ่บุ ไปสวดคืนหนึ่ง ไปวางพวงหรีดอิหยังให้แล้วก็ บอกเพิ่นว่าสิไปวันเผา มันสิเผามื้ออื่น เจ้าของสถานีก็ พี่ดาพี่หนุ่มก็โทรมา มาจัดรายการเด้อน้องหล่า เสาร์อาทิตย์มาจัด หาสปอนเซอร์มาจัด อ้ายมีสปอนเซอร์สิโฆษณา มีของให้โฆษณาอยู่ มาเฮ็ด มาเฮ็ด ก็เขี่ยวอยากให้เฮาไปสร้างสีสัน อยากให้มีดีเจสดไปจัดสดๆ สิได้สร้างสีสันให้กับคลื่น ยายบลก็ว่าบ่สะดวก ยังบ่สะดวก ยังบ่ลงตัว มันหลายหลายปีแล้วก็ คือแบบ งานที่เคยเฮ็ดมันก็ลืมๆ ไปแน่พี่น้อง มันก็ต้องไปจูนใหม่ แต่เฮามีพื้นฐานอยู่แล้ว มันก็คงบ่โดนไปทบทวนความจำ ฟื้นฟูความจำ บ่โดนก็เป็นดอก แต่ว่าเฮาบ่มีเวลา แต่กี้ยายบลดูแลสถานีให้ลาวเองเลยเด้ ดูแลสถานี เป็นคอนโทรลให้กับดีเจพวกที่เพิ่นอายุหลายๆ เฮ็ดคอมเฮ็ดหยังบ่เป็นอะ ยายบลเฮ็ดให้ทุกอย่าง เปิดปิดสถานี เป็นคอนโทรล เฮ็ดคอมเฮ็ดหยังน่ะ เฮ็ดเบิดทุกอย่างพี่น้อง บ่น่าเชื่อนะว่า คนบ่ได้เข้าโรงเรียนอย่างยายบลน่ะ แต่ไปเฮ็ดเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์อะ คือยายบลเฮ็ดเบิด ไมค์จักโต มิกจักโต คอมจักโต ยายบลเฮ็ดจัดการเองเบิด ไปอยู่ดูแลสถานีให้ลาวอะ 4-5 ปีอะพี่น้อง เฝ้าเบิดมื้อเบิดเว็น เป็นคอนโทรลอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น ดีเจแต่ละช่วงเข้ามาเพิ่นจัดแล้วเพิ่นก็ไป ก็อยู่นำกันโดนกับพี่ไหม พี่คนที่เพิ่นเสียน่ะ แต่รายการคู่ จะมีช่วงรายการคู่ ช่วงหนึ่ง ของยายบลเองก็จะมีช่วงเช้า ช่วงแลง แล้วก็ช่วงจัดคู่ ช่วงบ่ายกับพี่เพิ่นที่เพิ่นเสีย มื้อหนึ่งยายบลจะเข้ารายการสามเวลา 3 ชั่วโมง ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ยิ่งยาว ช่วงละ 2 ชั่วโมงยิ่งยาวพี่น้อง คอมเหนียวเฮ็ดเองเบิด เสิร์ชหาเพลง คลิกหาเพลง เปิดสปอนเซอร์ เปิดแผ่นสปอนเซอร์โฆษณา เฮ็ดเองจัดการเองเบิดเด้ แล้วก็เห็นผลงาน แล้วก็ฮู้ว่ายายบลเฮ็ดเป็น เฮ็ดเก่ง อยากได้ อยากให้กลับคืนไป เพราะลาวเจ้าของสถานีลาวเป็นครู ครูผัวลาวก็งานหลาย เป็นตัวแทน ขายโน่นนี่นั่น บ่ค่อยได้อยู่สถานี จ้างแม่บ้านอยู่ดูแล แล้วก็ลิงก์รายการไว้ เปิดสปอตลิงก์รายการไว้ บ่มีดีเจไปจัดสด ลาวก็อยากให้ไปจัดสด อยากให้ไปสร้างสีสัน ให้มีแฟนเพลงโทรเข้านู่นนี่นั่นจั่งซี้นะพี่น้อง แต่มันก็อาจจะกลับคืนไปยากแล้วล่ะ เพราะว่าเฮาก็อายุหลายแล้ว แล้วก็ด้วยงานของเฮาก็มีงานอดิเรก งานเสริมของเฮาก็คือเฮาเฮ็ดของขายเฮาก็ได้หลายพี่น้อง นี่ยายบลขายของแค่ 2 อาทิตย์ ยายบลเห็นเงินเกือบ 20,000 แล้วนะพี่น้อง หักทุนหักกำไรออก เฮาก็ยังมีพอได้ค่าแฮงค่าหยังอยู่ เฮาก็บ่ต้องคิดว่าเป็นกำไร บ่ต้องคิดว่าเป็นอันนั้น เฮาก็คิดแต่ว่าเป็นค่าแฮงหั่นล่ะ เอา เลอ มันจะชนกล้องแม่ หิวด้วยน่ะ มันเขากัดมาน่ะเป็นแผลอยู่นั่น มันมียา ยามันไปใส่บุญมาติดทายาให้ มื้อนี้หลานๆ ก็บ่ได้ไปโรงเรียนวันเสาร์พี่น้อง เปิดการ์ตูนเบิ่งอยู่ข้างใน พอไปใส่ด่างมาก็ได้ปลาขาว ปลาขี้เดิด ปลาเข็ง แต่มันตาย เขาสิเฮ็ดปลาแดกว่าซั่น ใส่น้ำร้อนก่อนพี่น้อง อีฟางยังไม่ตื่นเลยเหรอ โอ้ยเอ้ย เงี้ยวเงี้ยวแล้ว ของคุณน่ะซักแล้วก็ ตากแยกตั้งหากแล้วก็
เขาก็ตากแยกกันละเวลาเก็บก็ไปเก็บเอง
เวลาเก็บก็เอามาตั้งหากแน่เอาไป
เวลาเก็บไปเก็บเองอย่าไปใส่อีฟางกันใส่อีฟางเก็บรวมมา
ของหาเนี่ยเวลาสีใสหาก็บ่พอ
ตากะตากแยกให้หมดนั่นละ ผู้เรื่องไปเรื่องของเวลาไปเก็บก็ไปเก็บใส่อีฟางเก็บมันก็เก็บตามคนเยอะมันละเด็กหน่อย
หาเรียกมาอยู่จักมันใส่ไปใส่แน่บุ โอ้ย เขาแล้วก็สิออกไปตลาดพุ่นตัวพี่น้อง ลูกก็สิไป รับจ้างเกี่ยวข้าวกอข้าวอีกมื้อนี้ อากาศเย็น ลมวอยวอย ลมวอยวอยนี่ มันเป็นสัญลักษณ์ของ อากาศรู้ว่ามันจะหนาวนะพี่น้อง ว่างๆก็สิได้ออกตลาดไปซื้อ หัวแก๊สไปซื้อ ของใส่หลายๆอย่างแหละสิเอารถปิกอัพไปเอา รถปิกอัพลูกเขยไป เอารถปิกอัพพ่อดองไป ไปหาซื้อ บ่ไปบุรีรัมย์กับบ่ไปห้างไอ้ แมคโครบุรีรัมย์ก็สิไปพยัคฆ์พุ่นล่ะ ให้เขาแล้ว ธุระทุลังหา อันนี้ก่อนเขารับจ้างเดี๋ยวไปเบิดบ่อนรับจ้างก่อนพี่น้องสิได้พาลูกไปหาซื้อของ เอาส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาทักทายรายงานตัวจ้ะ